สวัสดีครับ หนังสือที่จะอ่านวันนี้ ชื่อว่าความสุขอยู่ที่นี่ขณะนี้ Happiness Here and Now เป็นหนังสือที่รวบรวมข้อความเกี่ยวกับความสุขสั้นๆ เพื่อให้คนที่ได้ฟังหรือได้อ่านหนังสือเล่มนี้ นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเอาไปใช้เติมสีสันในชีวิต เราจะอ่านให้ฟังนะครับ ฉันมีวิธีคิดว่าถ้าคุณอยากเห็นสายรุ้ง คุณต้องยอมทนกับสายฝน ดอลลี่ พาตัน นักร้องชาวอเมริกัน และเมื่อฝนตกลงบนขบวนแห่ของคุณ จงเงยหน้าอย่าก้ม ถ้าไม่มีฝนก็จะไม่มีสายรุ้ง เจอรี่ชิน เงามืดแห่งชีวิตเกิดจากการยืนบังแสงอาทิตย์ของตนเอง ราฟ วอลโด เอเมอร์สัน นักเขียนกวีชาวอเมริกัน จงหันหน้าไปทางแสงตะวัน เงาจะได้ทอดยาวไปที่ด้านหลัง เฮเลน เคลเลอร์ นักเขียนและนักพูดชาวอเมริกัน ซึ่งหูหนวกและตาบอดตั้งแต่วัยเด็ก อย่าร่ำไห้เมื่อสิ้นแสงตะวัน เพราะน้ำตาจะบดบังไม่ให้คุณเห็นดวงดาว วีโอเลตา พาลา ใครที่เคยบอกว่าแสงตะวันนำความสุขมาให้ ยังไม่เคยเต้นรำกลางสายฝน นิรนาม ความสุขเปรียบได้ดังแสงตะวัน ซึ่งอาจแทรกผ่านทรวงอกนับพัน โดยไม่สูญเสียแสงไปแม้เพียงอนูเดียว ทว่า เมื่อสัมผัสใจที่สอดคล้องต้องกัน จะสะท้อนความสว่างเจิดจ้าเป็นทวีคูณ ดุจแสงส่องกระทบกระจกเงา ความสุขสมบูรณ์ขึ้นได้เมื่อแบ่งปันให้แก่ผู้อื่น เจน พอร์เตอร์ ความสุขที่รู้สึกร่วมกันเป็นความสุขทวีคูณ ความเศร้าที่รู้สึกร่วมกันเป็นความเศร้าเพียงครึ่งเดียว สุภาษิตสวีเดน ความร่าเริงหรืออารมณ์ดียิ่งใช้มากก็ยิ่งมีเหลืออยู่มาก ลาฟ วอลโด เอเมอร์สัน นักเขียนและกวีชาวอเมริกัน เทียนเล่มเดียวจุดเทียนนับพันเล่มได้ โดยไม่ลดทอนเวลาเปล่งแสงของตน ความสุขย่อมไม่ลดน้อยลงเมื่อแบ่งปันให้แก่ผู้อื่น พุทธสุภาษิต การพลอยสนุกไปกับความสนุกสนานของผู้อื่นเป็นเคล็ดลับของความสุข จอร์จ เบอร์นาร์นอส นักเขียนชาวฝรั่งเศส การพลอยสนุกไปกับความสนุกสนานของผู้อื่น เป็นเคล็ดลับของความสุข จอร์จ เบอร์นาร์นอส นักเขียนฝรั่งเศส คนที่มีความสุขที่สุด คือผู้ที่ชื่นชมกับคุณงามความดีของผู้อื่น และยินดีกับความสุขของผู้อื่น ราวกับว่าเป็นของตนเอง โยฮัน ฟอน เกอเธ กวีและนักเขียนบทละครชาวเยอรมัน เมื่อใครทำความดีจงปรบมือให้ คุณจะทำให้คนสองคนมีความสุข แซมมัวโกวิน ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ชาวอเมริกันเชื้อสายโปแลนด์ ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทเมโทรโกวินเมเยอร์ เราจะมีความสุขมากที่สุด เมื่อเราช่วยทำให้ผู้อื่นมีความสุข ฮาเลียส เซฟอร์ด บางคนไปที่ไหนก็ทำให้เกิดความสุข บางคนไปเมื่อไหร่จึงจะทำให้เกิดความสุข ออสการ์ ไวลด์ กวีและนักเขียนบทละครชาวไอริช ความสุขเปรียบเสมือนน้ำหอมที่คุณไม่อาจนำไปหยดบนตัวผู้อื่นได้ ถ้าคุณไม่หยดที่ตัวคุณเองเสียก่อนสักสองสามหยด ราล์ฟ วอลโด เอเมอร์สัน นักเขียนและกวีชาวอเมริกัน ไม่มีเครื่องสำอางใดๆเทียบได้กับความสุข คาร์ลสเตทแห่งเบชิงตัน เมื่อเรารักและเมตตาผู้อื่น ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าได้รับความรักและความเอาใจใส่เท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างความสุขและความสงบภายในตัวเราเองด้วย ทะไลลามะ ประมุขด้านการปกครองและศาสนาตามจารีตของทิเบตองค์ที่สิบสี่ เมื่อเราห่วงใยผู้อื่น เราจะวิตกกังวลเกี่ยวกับตัวเองน้อยลง เมื่อเราวิตกกังวลเกี่ยวกับตัวเองน้อยลง ความทุกข์ของเราก็จะเบาบางลง ทะไลลามะ ประมุขด้านการปกครองและศาสนาตามจารีตประเพณีของทิเบตองค์ที่สิบสี่ ผู้คนต่างมีเส้นทางไปสู่ความพึงพอใจและความสุขที่แตกต่างกัน การที่พวกเขาไม่ได้เดินเส้นทางเดียวกับคุณ ไม่ได้หมายความว่าพวกเขากำลังหลงทาง แจ็คสัน บราวน์ ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีมากเพียงใด แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราพึงพอใจเพียงใด ชาล เฮดอน สเปอร์เจียน นักบวชชาวอังกฤษ เราจะต้องไม่ยอมให้สิ่งที่เราไม่อาจได้มา หรือไม่มี หรือไม่ควรมี ทำลายความพึงพอใจ ต่อสิ่งที่เรามีและสามารถจะหามาได้ เมื่อเราเห็นคุณค่าของความสุข เราจะต้องไม่ลืมเรื่องนี้ เพราะบทเรียนอันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต คือการเรียนรู้ที่จะมีความสุข โดยปราศจากสิ่งที่เราไม่อาจหามาได้ หรือเราไม่ควรจะมี ริชาร์ด แอล อีแวน ก่อนจะพูดถึงสิ่งที่คุณต้องการ ควรชื่นชมอย่างจริงใจกับสิ่งที่คุณมีอยู่ ก่อนที่สิ่งนั้นจะสูญสลายไป เอธาน แดเนียล ลองถามตัวเองดูสิว่า คุณไม่มีทุกอย่างในชีวิตที่จะทำให้คุณมีความสุขหรือ แล้วถามตัวเองว่า คุณมีความสุขหรือเปล่า ลองมองตัวเองด้วยสายตาของใครบางคนที่ไม่มีอะไรอย่างที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ สุขภาพอนามัย สติปัญญา ความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ และฟังใครคนนั้นบอกคุณว่า ผมจะมีความสุขมากเลย ถ้ามีบางส่วนของสิ่งที่คุณมี และอย่าตอบว่า ใช่เลย แต่ ขอให้ตอบว่า จริงของคุณ ผมมีสิ่งล้ำค่ามากมาย ผมจะพยายามมีความสุขกับสิ่งเหล่านั้น นิรนาม คนฉลาดย่อมไม่เสียใจต่อสิ่งที่เขาไม่มี แต่ยินดีกับสิ่งที่เขามีอยู่แล้ว เอพิกทีทัส นักปรัชญาชาวกรีก สิ่งที่คุณหามาได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ช่วยให้คุณมีความสุขได้ เอริก ฮอฟเฟอร์ นักเขียนนักปรัชญาและพนักงานท่าเรือชาวอเมริกัน เคล็ดลับการหาความทุกข์ใส่ตัวก็คือ การมีเวลาว่างพอที่จะคิดวุ่นวายว่า ตนเองมีความสุขหรือเปล่า จอร์จ เบอร์นาร์ด ชอว์ นักเขียนบทละคร นักเขียนบทความ และนักวิจารณ์ชาวอังกฤษเชื้อสายไอริช เมื่อมีความทุกข์ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะถามว่า ทำไมเรื่องเช่นนี้จึงเกิดขึ้นกับฉัน เว้นแต่ว่าเราจะถามคำถามแบบเดียวกันตอนที่เรามีความสุข ฟิลิป เอฟ เบอร์สไตน์ คนที่ไม่เคยมีความสุขคือพวกที่ตื่นนอนมาแล้วก็บ่น เวลานอนก็เอาแต่คิดว่าพรุ่งนี้จะบ่นเรื่องอะไรดี อดัม ซิมเบลอร์ ชีวิตเป็นละครเศร้าสำหรับผู้ที่ใช้ความรู้สึก และเป็นละครตลกสำหรับผู้ที่ใช้ความคิด ชองเดลาบูแย เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ทำให้คนเป็นทุกข์ได้เท่ากับความรู้สึกที่เขามีต่อเหตุการณ์นั้น มิเชล เดอมงแต นักปรัชญาชาวฝรั่งเศส หากท่านสะกดกลั้นความโกรธได้เพียงชั่วครู่ ท่านจะไม่ต้องเสียใจไปหนึ่งร้อยวัน สุภาษิตจีน การที่วิหกแห่งวิตกจริตเหินบินอยู่เหนือศีรษะท่าน เป็นเรื่องที่มิอาจเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ แต่ท่านป้องกันไม่ให้วิหกเหล่านั้นทำรังบนผมของท่านได้ สุภาษิตจีน หนึ่งวันอันเศร้าสร้อย ยาวนานกว่าหนึ่งเดือนอันหฤหรรษ์ สุภาษิตจีน ถ้าปัญหาเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ วิตกกังวลไปก็เปล่าประโยชน์ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ วิตกกังวลไปก็ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น สุภาษิตทิเบต กลัวน้อยลง หวังมากขึ้น กินน้อยลง เคี้ยวมากขึ้น คร่ำครวญน้อยลง สูดลมหายใจมากขึ้น คุยน้อยลง พูดมากขึ้น เกลียดน้อยลง รักมากขึ้น แล้วสิ่งที่ดีงามทั้งมวลก็จะเป็นของคุณ สุภาษิตสวีเดน เราอยู่บนโลกนี้โดยมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียงไม่กี่สิบปี เรามักจะเสียเวลาที่ไม่อาจทดแทนได้ ไปหลายๆชั่วโมงกับการครุ่นคิดเรื่องขุ่นเคืองใจ ซึ่งเราหรือทุกๆคนจะลืมภายในเวลาหนึ่งปี อย่าทำเช่นนั้นเลย เราอุทิศชีวิตให้กับการกระทำและความรู้สึกที่มีค่า ความคิดที่ยิ่งใหญ่ รักแท้ และกิจกรรมที่ยั่งยืน เพราะชีวิตสั้นเกินกว่าจะทำตัวต่ำต้อย อองเดโมรัว นักเขียนชาวฝรั่งเศส หากชีวิตไม่มีเกมที่สมควรเล่น ก็จงคิดเกมขึ้นมาใหม่ แอนโทนี เจ เดเจโล เรากลายเป็นแม่เหล็กที่ดูดอาการป่วยทั้งกายและอารมณ์ ซึ่งเรายากที่จะหลีกเลี่ยงมากที่สุด ทั้งนี้เพราะเราปล่อยให้โลกพัดพาเราไปกับกระแสอื่น อันเชี่ยวหลากของมัน แทนที่จะรับรู้และรื่นรมย์ไปกับทุกขณะจิตของชีวิต ซูซาน แอล เทเลอร์ ช้าลงหน่อยและสนุกกับชีวิต คุณไม่เพียงแต่ไม่เห็นทิวทัศน์เมื่อรีบเร่งเกินไป คุณยังไม่รู้ด้วยว่ากำลังไปทางไหนและทำไม เอ็ดดี้ แคนเตอร์ ชีวิตมีอะไรมากกว่าการเร่งความเร็ว มหาตมะคันธี อุปสรรคอันใหญ่หลวงของความสุข คือการคาดหวังที่จะมีความสุขอันใหญ่หลวงเกินไป เบอร์นาร์ด เลอโบแวร์ เดอฟาตังเนล ผู้ยึดมั่นอยู่กับความสุข ย่อมทำลายชีวิตที่เคลื่อนไหวราวกับติดปีก แต่ผู้จุมพิตกับความสุขที่ล่องลอยไปมา ย่อมมีความสุขในยามรุ่งอรุณแห่งนิรันดร์กาล วิลเลียม เบลก ศิลปะแห่งการดำเนินชีวิตมิได้ประกอบด้วยการรักษาและผูกพัน อยู่กับความสุขรูปแบบใดโดยเฉพาะ แต่อยู่ที่การยินยอมให้ความสุขเปลี่ยนแปลงรูปแบบ โดยไม่รู้สึกผิดหวังต่อการเปลี่ยนแปลง ความสุขเปรียบได้กับเด็ก ต้องปล่อยให้เจริญเติบโต ชาลเอล มอร์แกน จะเป็นเรื่องที่วิเศษสุดหากผู้คนตระหนักว่า พวกเขาไม่อาจหาความสุขเพิ่มได้ด้วยการทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง จอห์น ลับบ็อก เราจะมีความสุขได้เมื่อเรารักตนเอง โดยไม่หลงตนและรักเพื่อนโดยไม่ครอบงำ ซีริล คอนโนลี เคล็ดลับของความสุขก็คือมีความสนใจกว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้ และมีปฏิกิริยาต่อสิ่งต่างๆ และบุคคลต่างๆ ที่คุณสนใจ ในลักษณะที่เป็นมิตรไม่ใช่ปฏิปักษ์ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เบอร์นาร์ด รัสเซล เราไม่ควรใช้เหตุผลลดทอนอารมณ์แห่งความรักระหว่างชายหญิง ความรักของพ่อแม่ มิตรภาพ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การอุทิศตนให้แก่วิทยาศาสตร์หรือศิลปะ เมื่อคนที่ชอบใช้เหตุผลเกิดอารมณ์ดังกล่าว เขาจะรู้สึกยินดีและไม่ลดทอนพลังของอารมณ์เหล่านั้น เพราะมันเป็นส่วนประกอบของชีวิตที่ดี นั่นก็คือชีวิตที่นำมาซึ่งความสุขสำหรับตนเองและผู้อื่น อัลดัส ฮักเลย์ หากคุณปรารถนาที่จะมีความสุข คุณต้องกำหนดเป้าหมายที่คอยชี้นำความคิดและปลดปล่อยพลังและกระตุ้นความหวังของคุณ แอนดรูว์ คาร์เนกี องค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญของความสุขในชีวิตคือการมีบางสิ่งบางอย่าง ให้ทำ ให้รัก ให้หวัง โจเซฟ แอดิสัน การจะทำให้คนมีความสุข ต้องให้เขามีงานในมือ มีความรักในหัวใจ มีจุดมุ่งหมายในความคิด มีความรู้ที่เป็นประโยชน์ในความทรงจำ มีอนาคตที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง และมีอาหารในท้อง เฟอร์ดริก อี เครน ความสุขที่แท้จริงมิใช่มาด้วยการสนองความต้องการของตนเอง แต่ด้วยการอุทิศแด่จุดมุ่งหมายอันทรงคุณค่า เฮเลน เคลเลอร์ คนเรามีความสุขได้เพราะการกระทำของตนเอง เมื่อเรารู้องค์ประกอบที่จำเป็นสำหรับความสุข นั่นคือรสนิยมแบบเรียบง่าย ความกล้าพอสมควร การไม่เห็นแก่ตัวระดับหนึ่ง การรักงาน และเหนือสิ่งอื่นใด การรู้จักผิดชอบชั่วดีอย่างแจ้งชัด จอร์จแซน ความสุขเกิดขึ้นเมื่อสิ่งที่คุณคิด พูด และทำอย่างมีความสอดคล้องกัน มหาตมะคานธี เมื่องานเป็นสิ่งที่น่าพอใจ ชีวิตคือความรื่นรมย์ เมื่องานเป็นหน้าที่ ชีวิตคือความเป็นทาส แม็กซิม กอร์กี้ ความสุขที่แท้จริงมิได้เกิดจากความสะดวกสบาย หรือความมั่งคั่ง หรือการยกย่องของผู้อื่น แต่เกิดจากการได้ทำสิ่งที่มีคุณค่า วินเฟรด ที กรีนเฟล เมื่อโลกนี้สวยงามยิ่งนัก บางครั้งผมก็รู้สึกคล้ายกับว่าเห็นความงามทั้งหมดพร้อมๆกัน ซึ่งมีมากมายเสียหัวใจผมพองโต คล้ายลูกโป่งที่ใกล้จะแตก และผมก็นึกได้ว่าต้องผ่อนคลาย เลิกยึดถือมั่น และหลังจากนั้น ความงามก็ไหลผ่านตัวผมเหมือนสายฝน และผมก็ไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้น นอกจากสำนึกในบุญคุณสำหรับทุกขณะจิต ของชีวิตอันกระจอกงอกง่อยและงี่เง่าของผม บทพูดตอนจบของภาพยนตร์เรื่อง American Beauty เมื่อประตูแห่งความสุขบานหนึ่งปิดอยู่ ยังมีบานอื่นเปิดไว้ แต่เรามักจะมองประตูที่ปิดอยู่นานเสียจนเราไม่เห็นประตูที่เปิดไว้ เฮเลน เคลเลอร์ ความสุขย่องเข้ามาทางประตูที่คุณไม่รู้ว่าคุณเปิดทิ้งไว้ จอห์น บาริมอร์ ความสุขก็เหมือนผีเสื้อที่เมื่อไล่ตามมักจะอยู่เกินไขว่คว้า แต่ถ้าคุณสงบนิ่งอาจมาเกาะที่ตัวคุณเอง เนธาเนียล ฮอธอร์น ผู้คนมากมายวิ่งไขว่คว้าหาความสุข ราวกับคนขี้หลงขี้ลืมที่ตามหาหมวกที่อยู่ในมือหรือบนหัวของตน เจมส์ ชาร์ป การแสวงหาความสุขเป็นต้นเหตุสำคัญอย่างหนึ่งของความทุกข์ เอริก ฮอฟเฟอร์ เป็นสิ่งที่ดีที่จะหยุดแสวงหาความสุขเป็นครั้งคราว แล้วแค่ทำตัวให้มีความสุข กิเยโม อภิพนันเน วิธีที่ดีที่สุดที่จะนำมาซึ่งความสุขในอนาคต ก็คือความสุขที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยชอบธรรมในวันนี้ ชาล เอเลียต คุณเกิดมาเพื่อมีความสุข และโลกก็อุดมไปด้วยสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขได้ เว้นแต่ว่าคุณจะหยิ่งเกินกว่าพอที่จะเข้าใจกับสิ่งเหล่านั้น หรือโลภเกินกว่าที่จะสนใจสิ่งที่ไม่ให้ประโยชน์อย่างอื่นนอกจากความสบายใจ จอห์น รัสกิน หากภาพท้องฟ้าสีครามทำให้คุณรู้สึกร่าเริง หากใบหญ้าที่ชูยอดในท้องทุ่งทำให้คุณอารมณ์อ่อนไหว หากสิ่งธรรมดาสามัญในธรรมชาติสื่อสารให้คุณเข้าใจ คุณก็ควรยินดีที่จิตวิญญาณของคุณยังมีชีวิต เอลิโอโนล่า ดูเซ ความสุขในชีวิตประกอบขึ้นมาจากเรื่องปลีกย่อยต่างๆ ความเอื้ออาทรเล็กๆน้อยๆ ที่ถูกลืมไปในไม่ช้า ไม่ว่าจะเป็นการจุมพิตหรือรอยยิ้ม สายตาที่เอื้ออารี คำคมที่ซึ้งใจ และความรู้สึกปิติยินดี และความเป็นมิตรอันสุดแสนคณานาบ แซมมัวเทเลอร์ คอลเลจ ผู้ที่ตัดสินใจว่าจะใช้เวลาว่างในการพัฒนาจิตใจ ผู้ที่รักดนตรีดีๆ หนังสือดีๆ ละครดีๆ มีเพื่อนดีๆ สนทนาเรื่องดีๆ พวกเขาเป็นอะไรน่ะหรือ ผู้ที่มีความสุขที่สุดในโลก นั่นแหละพวกเขา วิลเลียม ลีออน แพลฟ ช่วงเวลาอันแสนสุขและวันที่ล่วงเลยไปไม่เคยหายไปไหน อันที่จริงเวลาเหล่านั้นเติบโตอยู่ในใจที่เก็บรักษามันไว้ เค แอนดรู ช่างง่ายดายเสียนี่กระไรที่จะเข้าใจว่าความวิตกกังวลทั้งหลายในโลกไม่อาจควบคุมอนาคตได้ ช่างง่ายดายเสียนี่กระไรที่จะเข้าใจว่าเรามีความสุขได้เฉพาะในปัจจุบัน และไม่อาจมีเวลาใดที่ไม่ใช่ปัจจุบัน เจอรัลด์ เจมโพสกี้ ผู้ค้นพบความสุขจากภายในย่อมจะไม่สูญเสียความสุขนั้น แต่ผู้ที่แสวงหาความสุขจากที่อื่นย่อมไม่มีวันได้พบ เจมส์ เบค ความสุขเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ภายใน เมื่อคุณทำให้มันมีในตัวคุณ สิ่งแวดล้อมภายนอกก็ไม่อาจจะพรากความสุขของคุณไปได้ ลีโอ บัสคาเกลีย ความสุขเกิดจากความสามารถที่จะรู้สึกอย่างลึกซึ้ง สนุกสนานได้ง่ายๆ คิดอย่างอิสระ กล้าเสี่ยง และเป็นที่พึ่งพาของผู้อื่น สตอร์ม เจมสัน